เล่นไปทั่วไปทีปอีกแล้ว
คอปเตอร์เปิดนะครับเปิดนะ
เล่นไปทั่วไปทีปอีกแล้ว
คอปเตอร์เปิดนะครับเปิดนะ
เล่นไปทั่วไปทีปอีกแล้ว
คอปเตอร์เปิดนะครับเปิดนะ
เล่นไปทั่วไปทีปอีกแล้ว
เปิดนะครับเปิดนะ
เล่นไปทั่วไปทีปอีกแล้ว
เปิดนะครับเปิดนะ
เล่นไปทั่วไปทีปอีกแล้ว
เปิดนะครับเปิดนะ
เล่นไปทั่วไปทีปอีกแล้ว เล่นไปทั่วไปทีบอีกแล้ว
เปิดนะ
ขอโทษทุกคนนะคะ แล้วก็รอบหน้าไม่เข็ดไม่หลาบแก้ตัวแก้มือกันใหม่นะคะสำหรับ1กันยายนนะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยพร้อมกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เลขมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติ แต่คอนเทนต์ของเรา challenge ของเราเราต้องรับผิดชอบต่อสังคม ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่ได้เห็น moment นี้ภาพนี้นะคะ ขอโทษทุกคนนะคะ แล้วก็รอบหน้าไม่เข็ดไม่หลาบแก้ตัวแก้มือกันใหม่นะคะสำหรับ1กันยายนนะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยพร้อมกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เลขมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติ แต่คอนเทนต์ของเรา challenge ของเราเราต้องรับผิดชอบต่อสังคม ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่ได้เห็น moment นี้ภาพนี้นะคะ ขอโทษทุกคนนะคะ แล้วก็ ขอโทษทุกคนนะคะ แล้วก็รอบหน้าไม่เข็ดไม่หลาบแก้ตัวแก้มือกันใหม่นะคะสำหรับ1กันยายนนะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยพร้อมกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เลขมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติ แต่คอนเทนต์ของเรา challenge ของเราเราต้องรับผิดชอบต่อสังคม ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่ได้เห็น moment นี้ภาพนี้นะคะ ขอโทษทุกคนนะคะ แล้วก็รอบหน้าไม่เข็ดไม่หลาบแก้ตัวแก้มือกันใหม่นะคะสำหรับ1กันยายนนะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยพร้อมกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เลขมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติ แต่คอนเทนต์ของเรา challenge ของเราเราต้องรับผิดชอบต่อสังคม ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่ได้เห็น moment นี้ภาพนี้นะคะ ขอโทษทุกคนนะคะ แล้วก็